ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณยุทธศักดิ์สุภสรบนเวทีนะคะเรียนเชิญท่านรองธเนศเพชรสุวรรณค่ะท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะคุณหมูชยนพบุญประกอบผู้กำกับภาพยนตร์ค่ะและแน่นอนว่าคุณเวียร์ศุกลวัฒน์คณารสและคุณเบลล่าราณีแคมเปญค่ะเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีเลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ สวัสดีทุกท่านนะ ค่ะเรายังคงต้องรักษาระยะห่างกันนะคะวันนี้รวมถึงย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าขอความร่วมมือทุกๆท่านนะคะได้สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาด้วยแล้วในความเป็น Social Distancing ของเราเนี่ยจริงๆวันนี้เรามี live stream นะคะถ่ายทอดไปทั่วประเทศรวมถึงทุกๆคนที่กำลังรับชมกันอยู่ Facebook นะคะ Amazing ไทยเท่ติดตามชมกันได้ด้วยนะคะ แม่บรรยากาศวันนี้ท่านผู้ว่าคะวันนี้ก็เพิ่งจะเข้าสู่เดือนที่ 8 ของปีความคึกคักของสถานการณ์การท่องเที่ยวทิศทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวขออนุญาตเรียนถามท่านผู้ว่าก่อนเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอความร่วมมือทุกท่านก่อนนะครับว่าเรายังอยู่ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขนะครับเป็นการ ยังไงต้องรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับกรุณาใส่หน้ากากนะครับอนามัยทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ได้มีโอกาสได้คุยกับทางทั้งสองท่านก็บอกว่าเพิ่งไปเที่ยวมาก็ไม่เจอทริปแบบที่ไหนสวยแบบนี้มาก่อนก็อยากจะให้คนไทยออกไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็เราก็ได้ทั้งสองท่านมาช่วยในการชักชวนคนไทยออกไปนะครับก็หวังว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายจากนี้ไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นการท่องเที่ยวไม่น่าจะต่ำกว่า68 ล้านคนครั้งนะครับรายได้ก็ไม่น่าจะน้อยกว่า 400,000 ล้านคือสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันอย่างน้อยที่สุดไปเที่ยวกันเพิ่มความถี่ในการพักค้างนะครับทำให้ประเทศไทยนะครับ คึกคักนะครับด้วยการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
ขออนุญาตท่านรองธเนศค่ะท่านผู้ว่าบอกแล้วคิดแล้วจะต้องไปให้ถึงททท.เองมีการต่อยอดกิจกรรมนี้ยังไงบ้างคะสำหรับความคิดแล้วไปให้ถึงเนี่ยค่ะ
ก็อย่างที่ผมเรียนเลยนะครับ การทำงานของททท.โดยพยายามที่จะใช้ ศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงหรือว่าที่เรียกว่า celebrity marketing เนี่ยมาใช้ แล้วก็ผลักให้เกิดการเดินทางออกไปท่องเที่ยวนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นคิวที่ต้องเชิญสองท่านข้างขวามือผมเนี่ยนะครับ น้องเบลล่าแล้วก็น้องเวียมาช่วยชาติกันว่างั้นเถอะนะครับ นี่คือการต่อยอดครับ ให้มาเที่ยวช่วยชาติกันเอางั้นนะง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ นี่คือแนวคิดหลักของททท.ครับ
แสดงว่าที่เลือกทั้งสองท่านมา ร่วมเชิญชวนให้กับพวกเราได้ออกเดินทางกันไปนั่นเป็นเพราะว่าทั้งสองท่านเองมีไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ก็จริงๆ ตอนที่นั่งคิดกันเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย และก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เลือกน้องเวียกับเบลล่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ททท.
ในปีนี้ นึกยังไงก็ไม่มีเหตุผลนะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับ แล้วทั้งสองคนมีไลฟ์สไตล์ในการเดินทางท่องเที่ยวที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะน้องเวียร์ของเราเนี่ยนะครับ น้องเบลล่าก็ด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่านี่คือองค์ประกอบหลักๆ ที่สองคนนี้เหมาะสมมากที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ทททในปีนี้ครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตถามทั้งคุณเวียร์และคุณเบลล่าเลยดีกว่าค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับททท.กับโครงการนี้คะ
ครับผมก็ <coughs> ดีใจครับและก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่มีโอกาส ให้โอกาสผมได้มาเป็นครอบครัวททท ต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องนะครับผม เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็มีหนังโฆษณาตัวแรกออกไปนะครับก็เชิญชวนให้ออกไปท่องเที่ยวกัน กำลังปี๊ดขึ้นเลยนะฮะ พี่โควิดก็เข้ามาพอดีนะครับผมแต่เราก็จะไม่หยุดแค่นั้นนะครับก็ พอเราได้ทราบว่าจะทำหนังโฆษณาอีกแคมเปญหนึ่งแล้วก็ได้รู้ว่า ได้ชวนคุณเบลล่าเนี่ยมาร่วมในหนังโฆษณาด้วยก็ยิ่งตื่นเต้นครับ นั่งคุยนั่งคิดกันอยู่ตลอดครับ ก็คือในระหว่างที่อยู่ที่บ้านนะครับ คุณผมอยากไปเที่ยวอีกแล้วอ่ะ อยากไปเที่ยวอีกแล้วอ่ะไปไม่ได้ นะส่งรูปกันไปส่งรูปกันมาแบบบิ้วอะฮะ ถ้าสมมุติว่าเขาเปิดให้เราไปเที่ยวเนี่ย เราต้องไปเลยนะนี่คือพูดก่อนที่จะติดต่อหนังโฆษณาตัวนี้มานะครับก็พออีกไม่กี่วันนะฮะ ก็มีแคมเปญนี้มาแล้วบอกว่าเนี่ย ได้คุณเบลล่ามานะตัวเนี้ย ขอบพระคุณมากครับกำลังคุยกันอยู่เลยครับว่า อย่างน้อยเราต้องได้ไปถ่ายหนังโฆษณากันต้องได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วหนึ่งนะครับแล้ว ก็ดีใจมากเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ผมคือ ชอบเที่ยวมาก ขอให้ได้ออกจากบ้านนะครับผมแล้วก็ได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ๆของผมเรื่อยๆผมเป็นคนรู้สึกว่า แค่ในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังเที่ยวไม่ครบเลยแล้วก็มันสวยแตกต่างกัน1ปี2ปียิ่งในช่วงระยะเวลา ที่เราได้มีการฟื้นฟูธรรมชาตินะครับ ล่าสุดผมเพิ่งไปเที่ยวทะเลมารู้สึกว่า มันคล้ายกับเมื่อ30ปีที่แล้วเมื่อผมอายุสัก 5-6 ขวบตอนที่ไปกับคุณพ่อคุณแม่คือทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติแบบ มากน้ำภูเขาผู้คน มันรู้สึกว่าถ้าไม่เที่ยวในช่วงระยะเวลาเนี้ย จะไปเที่ยวตอนที่เดินไม่ไหวหรือขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหวมันก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางททท.มากๆ ที่ผมได้มีโอกาสได้ไปเที่ยว ไม่ใช่เที่ยวคนเดียวแล้วก็จะชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวกับคุณเบลล่าแล้วก็ชวนแฟนๆนะครับทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันอยากให้คนออกมาเที่ยวเยอะๆคิดครับ คิดอย่างเดียวเนี่ยไม่ถึงแน่นอนต้องชวนกันออกไปแล้วคิดแล้วต้องไปให้ถึงนะครับอย่างหนังโฆษณาที่อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยจะได้ชมพร้อมๆกันทั่วโลกครับ
ฟังความคิดคุณเวียไปแล้วขออนุญาตคุณเบลล่าค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้เป็นอีเวนต์แรกเลยค่ะ หลังจากที่เกิดโควิดก็คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณททท.มากๆเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะคะ ที่ให้เบลได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญคิดแล้วไปให้ถึงค่ะ เพราะว่าจะบอกว่าคอนเซปต์ของคิดแล้วไปให้ถึงอ่ะน่ารักมาก คือเบลแอบได้เห็นตัวหนังแล้วนิดนึงค่ะ มันจะเป็นการเล่าแบบเล่าย้อนว่าเอ้ยแบบ10 ปีที่แล้วมันจะมีรูปมาเปรียบเทียบกัน แล้วพอแบบเราได้ไปถ่ายอ่ะเรารู้สึกเหมือนแบบเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำให้แบบเราได้นึกถึง moment ที่แม้ว่าจะเป็นที่ที่เราเคยไป แต่เมื่อไปอีกครั้งอ่ะบรรยากาศมันเปลี่ยน แม้ว่าจะเป็นที่ซ้ำๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไปกี่ครั้งก็คือจะรู้สึกดีทุกครั้งอะค่ะแล้วก็อยากจะเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะขอเชิญชวนคนไทยทุกๆคนให้มาช่วยกันเที่ยวประเทศไทย เพราะว่าช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยยังไงคนไทยก็ต้องช่วยคนไทยด้วยกัน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้อย่างที่พี่เวียบอก โอ้โห ทุกอย่างคือฟื้นฟูอะค่ะ เหมือนแบบธรรมชาติเขาได้พักผ่อนนะคะ อยากให้มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะคะ
ทีนี้ก่อนที่จะได้ไปชมไปถ่ายทำมาไปที่ไหนมาบ้างคะ
ครับผมก็หลังๆแล้วก็ ยกกองถ่ายกันไปที่จังหวัดระยองแล้วก็จันทบุรี นะครับก็เป็นสถานที่ที่จริงๆผมมีโอกาสได้ เดินทางไปบ่อยอยู่แล้วนะครับ ภูเขานะครับทะเล แม่น้ำคือจะเป็นจังหวัดที่ อัดแน่นไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทั้งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติท่องเที่ยว แนวแบบชุมชนหรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวแบบโหแนว unseen ต่างๆก็จะมีครบใน2จังหวัดนี้แล้วก็ ภาพสวยมากนะเราไปในช่วงที่เพิ่งที่จะเริ่มให้ออกไปเที่ยวกันแล้วก็ไปถ่ายกันแล้วก็เราได้ผู้กำกับได้ทีมงานคุณภาพทำให้หนังโฆษณาตัวเนี้ยที่เป็น แคมเปญคิด แล้วต้องไปให้ถึงเนี่ยออกมาแบบ สมบูรณ์แบบผมไม่อยากโม้เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งจะได้ชมพร้อมกันเดี๋ยวผมหาว่าผม spoil
คุณเบลล่าล่ะคะ
ค่ะก็จะมีหลาย ๆ ที่ที่เคยไป และหลาย ๆ ที่ที่ยังไม่เคยไป
มีที่ไหนบ้างไหมมีที่ไหนบ้างไหม
ที่ยังไม่เคยไปก็จะเป็นทุ่งโปรงทอง
อ่า
แต่ที่เคยไปก็จะเป็นเจดีย์กลางน้ำ
อืม
ซึ่งพอไปดูอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยทำไมสวยขนาดนี้เราลืม moment นั้นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือทำให้คือมันสมจริงมากจนแบบอยากจะกลับบ้านไปรื้อดูแบบรูปเก่าๆที่เราเคยไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นวัดที่เบลไม่เคยไป
โบสถ์สักนิดหนึ่งใช่
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วคือทุกอย่างอะค่ะเขาไม่ได้ไกลกันเลย แต่ว่าเขามีทุกอย่างครบมีแบบทั้งน้ำตกมี เส้นทางสวยๆแบบ ช็อตบินโดรนคือสวยมากอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
มีความสุขมากค่ะการถ่ายทำครั้งนี้อะ
นอกจากความสุขที่พวกเราจะได้เห็นภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้แล้วเนี่ย
จะให้ผมร้องเพลงใช่ไหมครับ เนี่ย ผมดักคอไว้ก่อนเลย
นิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมอยากจะร้องให้ฟังทั้งเพลงนะครับแต่ผม เกรงใจหนังโฆษณาครับ อยากให้ได้ฟังพร้อมๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะร้องให้ฟังสักท่อนสองท่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ พี่ๆนะฮะแฟนๆ ช่วยร้องด้วยนะ ใครที่เกิดยุค 90 นะฮะที่อายุประมาณสัก 30 อัพขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ท่านก็จะร้องเพลงแล้วก็ได้ยินเพลงนี้เป็นประจำนะครับ เป็นเพลงชื่อเพลงอะไรนะครับพี่หมู
คิดถึงฉันไหมเวลา
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอจุดจุดจุดนะฮะ
ครับผม
ไม่มีแบบนับหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยฮะ
อ่ะนับให้
ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
อ่ะหนึ่งสอง
มาครับ
สอง
สาม
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ว่าไงครับ เหงาใจ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจอ้าวมา ตอบหน่อยได้ไหมพร้อมกันครับดังๆครับ ว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอก ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ดังๆครับ เยี่ยม อย่างที่ฉันมา มันคิดถึง ปรบมือขอบคุณครับ อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ก็เกือบจบเพลงแล้วนะครับคุณเบล
จริงค่ะจริงค่ะ
ครับผม
เคลิ้มเลยอ่ะ พอฟังแล้วเนี่ย ร้องเพลงให้เราฟังแล้วอ่ะจริงๆอยากจะถามต่อเลยว่าแล้วในประเทศไทยเนี่ยค่ะทั้งสองท่านมีความประทับใจกับสถานที่ท่องเที่ยวยังไงบ้าง
โอ้
เออค่ะค่ะ
กำลังหาสปอนเซอร์อยู่พอดีครับ
เป็นไงครับประเทศไทยเองก็ห้าภาคเลยทั้งสองท่านน่าจะเคยเดินทางครบทุกภาคแล้ว คุณเวียร์เองเอาขออนุญาตถามคุณเบลล่าก่อนดีกว่าค่ะประทับใจที่ไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็ของเบลจะเป็นแบบในส่วนของภาคพื้นทะเล เพราะว่าเราเป็นคนชอบทำแคมเปญสาวๆจะเข้าใจอะนะคะ คือเราอยากจะชอบไปที่ที่เอ้ยเราไม่ได้ แบบเป็นทะเลสวยๆเป็นมุมต่างๆเป็นภูเขาเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายรูปแบบมุมไหนก็สวยก็จะประทับใจเป็นสมุยเป็นกระบี่คือล่าสุดเบลเพิ่งไปถ่ายละครกลับมาเมื่อวานเลยก็คือไปเกาะพีพีมาอยากจะบอกว่าสวยมากแล้วคือน้ำทะเลแบบคือเห็นปลาว่ายกันอยู่แบบ เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็อย่างที่ไปถ่ายทำมาก็ที่จันทบุรีก็จะเป็นภาคตะวันออกใช่ไหมคะคือ ตอนเนี้ยจะบอกว่าทำทางเสร็จแล้วด้วยก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะไปกับครอบครัวอยากจะไปกับคนรักไปกับเพื่อนก็ได้เพราะว่าก็คือเดินทางสะดวกแล้วก็มีทุกอย่างครบค่ะในจังหวัดเดียวเลยชอบอาหารมากจันทบุรีใช่โอ้เบลเป็นคนชอบกินนั่นแหละค่ะเบลก็จะแบบสรรหา สรรหามากทุกจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานก็ซื้อน้ำพริกกุ้งเสียบกลับบ้านค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สุภาพสตรีบอกไปแล้วว่าชอบทางน้ำชอบภาคใต้ภาคตะวันออกคุณเวียร์ล่ะคะ
ครับ
จริงๆผม ก็ชอบเหมือนกันฮะแต่ว่าหลักๆคือ ผู้ชายครับก็จะชอบเป็นแนว adventure ที่จะเป็นป่าเขา แล้วยิ่งผมเป็นคนภาคอีสานด้วยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ผมรู้สึกว่า ภาคอีสานค่อนข้างมีเสน่ห์ มากๆแม้จะไม่มีทะเลแต่เขาก็จะมีเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของชุมชนที่น่าสนใจเรื่องของ สินค้าที่เป็นโอท็อปค่อนข้างที่จะเยอะและหลากหลายนะครับ ผมเคยไปท่องเที่ยวครั้งแรกในชีวิตที่เป็นแบบจริงจังครั้งคืนเนี่ยก็คือจังหวัดเลยก็คือภูกระดึง วัยรุ่นทุกคนนะในยุค 90 เนี่ยต้องชวนเพื่อนไปพิชิตยอดภูกระดึง ถ้าใครยังไม่เคยไปต้องไปนะฮะแล้วคุณจะตกเทรนด์มาก นะฮะแล้วก็ มีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะมากๆนะครับผมที่อยู่ที่ภาคอีสาน ผมก็ชอบไปทางเหนือเพราะผมเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ผมจะชอบหารูทต่างๆที่แบบ ไม่เหมือนใครคือเราอะขี่กันไปจนหมดแล้วนะฮะเราก็แบบหาเส้นทางใหม่ๆเส้นทางอาจจะเป็น single track ที่อาจจะเป็นเส้นทางที่ยังไม่เคยมีใครขี่เข้าไป ผมก็ขี่ไปพิชิตถ่ายรูปสักที มาเที่ยวกันที่นะอะไรเงี้ยสวยนะอะไรเงี้ยก็คือผมก็จะพยายามแบบ หาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็แชร์ให้กับคนที่เรารักให้กับเพื่อนๆแล้วก็ อุ้ยหลายภาคมากเลยอะ แต่ที่ง่ายสุดก็คือที่เราไปกันบ่อยๆก็จะเป็นนครนายก
ค่ะใกล้ๆ
ก็เป็นภาคกลางก็คือเหมือน บางคนอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาเยอะอาจจะแบบวันหยุดสั้นๆเนาะ one day trip หรืออาจจะแบบ2 วันก็อาจจะเที่ยวในกรุงเทพก็ได้ไปอยู่ที่ปทุม ไปนครนายกไปนครปฐมจังหวัดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเดินทางชั่วโมงครึ่งกำลังขับรถไม่เหนื่อย ผมก็จะไปแล้วก็ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าเวลาไปหนึ่งผมได้ความสุขสองผมเห็นรอยยิ้มของคนที่เขาอยู่ที่พื้นถิ่นที่เขาได้บริการได้เหมือนเขาไป เขาก็มีรายได้มากขึ้นเราก็ไปช่วยเขาก็เหมือนกับเป็นการช่วยเศรษฐกิจมันเริ่มจากเล็กๆอาจจะเริ่มจากชุมชนก่อน ขยายไปเรื่อยๆของเป็นอำเภอเป็นจังหวัดจนก็เป็นเศรษฐกิจดีขึ้นทั่วประเทศไทยก็อยากให้แบบเราเที่ยวด้วยมีความสุขด้วยเศรษฐกิจดีไปด้วยจะได้มีที่ท่องเที่ยวดีๆพัฒนาไปเรื่อยๆเราจะได้แบบอยากเที่ยวอยู่ตลอดนะครับผมก็เที่ยวสรุปว่าเที่ยวทุกที่เนาะ
ใช่ก็ล่าสุดก็ไปอยุธยามาค่ะก็พี่
อะไร
เบลไปกับเพื่อนๆแล้วพี่เบลก็พา
อะไรจ๊ะไปกิน
ไปกิน
ไปกินครับหลักๆเรื่องกิน
สรรหา ชอบกินมากก็จะชอบกินแบบอาหารพื้นถิ่นอะไรอย่างงี้คราวนี้ก็ไปกินแบบเป็นสำรับไทยเหมาะกับจังหวัดอยุธยาแล้วก็แวะไปไหว้พระด้วยค่ะ
เรื่องกิน อ่า
ซื้อโรตีสายไหมกลับบ้านแล้วก็
โรตีสายไหมอยุธยานี่หวานไหมคะ
อ๋อก็ค่อนข้างอยู่นะคะ
หวานใช่ไหม
ค่ะ
ทะเลยังหวานเลยครับผม ทะเลที่จันทร์ตอนนั้นหวานมากนะฮะ ขอบคุณครับผมแหมชงเก่งมากเลยพี่หนูเนี่ยใช้ได้เลยฮะ บอกนี่เป็นพิธีกรของทททมากเลยนะ แหม
ก็เบลเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากๆอยู่แล้วอะค่ะเพราะเบลรู้สึกว่าการที่แบบเวลาเราทำงานเยอะๆการได้ไปเที่ยวมันคือการพักผ่อนพักผ่อนทั้งกายพักผ่อนทั้งใจได้ไปสัมผัสกับสถานที่สวยๆได้กินอาหารอร่อยได้สัมผัสกับธรรมชาติและยิ่งช่วงเนี้ยค่ะธรรมชาติเขากลับมาสวยงามแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็อยากจะให้คนไทยได้ไปเห็นได้ไปสัมผัส สิ่งที่แบบเหมือนธรรมชาติเขากำลังจะแบบเตรียมจะมอบให้เราอยากจะให้ออกไปเที่ยวกันเยอะๆไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วการท่องเที่ยวก็คือเป็นรายได้แบบหลักของประเทศนะคะแต่ตอนเนี้ยคือเรายังไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะก็จะเป็นคนไทยเนี่ยแหละที่เดี๋ยวเราช่วยกันได้ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ไทยก็ได้ครับไปกับ คนรัก ไปกับคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งไปกับคนแปลกหน้าแต่มีใจเดียวกัน มันก็เป็นการท่องเที่ยวที่ มันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ เนี่ยหวังว่า เนี่ยที่จะได้ดูอีกสักครู่เนี่ยนะฮะจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากออกไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าแค่คิดนะครับ คิดแล้วต้องไปให้ถึงครับ
เป็น mini story คิดแล้วไปให้ถึงของเราเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมารับชมกันพร้อมๆกันนะคะ ในช่วงนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ คุณยุทธศักดิ์สุภสรนะคะ คุณธเนศเพชรสุวรรณรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาด คุณชยนพบุญประกอบนะคะ ผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้นะคะ คุณหนูเองยังได้ฝากผลงานไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมไหนไฟแรงเฟอร์นะคะ หรือว่าพรจากฟ้าตอนยามเย็นนะคะ Friend Zone สิ้นสุดทางเพื่อนนะคะ และแน่นอนว่าคุณเวียร์และคุณเบลล่านะคะ ได้ฟังความประทับใจของทุกๆท่านกันไปแล้วนะคะ เราจะมารับชม mini story ฉายที่นี่เป็นที่แรกนะคะ อย่าให้ความคิดถึงเป็นเพียงแค่ความรู้สึกไปดูกันค่ะว่า คิดแล้วไปให้ถึงมีอะไรที่จะให้เราได้เซอร์ไพรส์กันบ้าง ขอเชิญรับชมค่ะ ความประทับใจในทุกๆการเดินทางนะคะ แล้วก็ขอให้ภาพยนตร์ชิ้นนี้นะคะ ได้สร้างแรงบันดาลใจในการที่จะนำทุกๆท่านออกไปเที่ยวเมืองไทยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณยุทธศักดิ์สุภสรบนเวทีนะคะ เพื่อที่จะมอบของที่ระลึกให้กับพรีเซนเตอร์คู่ขวัญของเรานะคะ ซึ่งทั้งสองท่านเองก็ชื่นชอบการเดินทางทั้งคู่เลยนะคะ เรียนเชิญคุณเบลล่าราณีแคมเปญและคุณเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศบนเวทีค่ะ เรียนเชิญค่ะ เพื่อให้สมกับเป็นการท่องเที่ยวค่ะ เรียนเชิญท่านผู้ว่ามอบของที่ระลึกนะคะ ภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ
ที่เธอชอบฟังกี่ครั้งถึงฉันไม่ชอบก็ยังนั่งฟัง เพราะมันคิดถึงเธอ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
แล้วก็เชื่อว่า Mini story ชิ้นนี้คงจะทำให้ทุกๆท่านได้มีความสุขนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการเดินทางครั้งต่อไปด้วยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาด ท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้นะคะ คุณหมูชยนพบุญประกอบนะคะ ขอบพระคุณนะคะ และแน่นอนว่าขอบพระคุณพรีเซนเตอร์คู่ขวัญของเราด้วยนะคะ คุณเวียร์และคุณเบลล่านะคะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เรียนเชิญให้สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารของเราได้ที่บริเวณด้านหน้า backdrop นะคะ และขอความร่วมมือทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ของห้องโถงธนรักษ์แห่งนี้นะคะ อาจจะเป็นพื้นที่ที่จำกัดค่ะ ขอความร่วมมือทุกๆท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ รวมถึงขอความร่วมมือในเรื่องของการพยายามรักษาระยะห่างด้วยนะคะ